สวัสดีครับอยู่กับพวกเราครับคูต้ากำแพงเพชรห้วยหลีครับวันนี้อยู่กับผมครับเอกคูต้ากำแพงเพชรห้วยหลีครับแล้วก็อยู่กับพี่ๆนะครับวันนี้เรามาที่ไร่ของพี่สมดาวนะครับกาลพักดีนะครับเรามาอยู่กับในส่วนของตัว บี สองสี่สี่ศูนย์ กับในส่วนของสาธิตพร้อมเครื่องสางใบนะครับ เอส แอล อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอช ครับวันนี้ก็จะมีในส่วนของทีมสาธิตครับเป็นทีมสยามคูโบต้าครับกับพี่ปอนครับเดี๋ยวเราไปดูพี่ปอนกันครับวันนี้นะครับพี่ปอนก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการในส่วนของใช้งานนะครับแล้วก็วิธีการสาธิตนะครับขั้นตอนการทำงานของเครื่องสางใบด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ปอนครับ
ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวสวัสดีเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ ก็ผมนะครับนายจักรพันธ์ทองโสนดนะครับ เป็นเจ้าที่ ส่งเสริม สินค้าที่เกี่ยวกับไร่อ้อยหรือว่างานในไร่อ้อยนะครับ ในในเขตจังหวัด กำแพงเพชรหรือว่าภาคเหนือตอนล่างทั้งหมดนะครับ ส่วนสเปคการทำงานนะครับ ไอเนี่ย เอ็น สามใบเนี่ย ถ้า ทำงานรัศมีกลางออกนะครับ ก็คือ สองเมตร นะครับ กลางออกสองเมตรสามสิบนะครับ รัศมีความกว้างหน้ากว้างในการทำงานนะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงเนี่ยสองเมตรสี่สิบนะครับ รัศมีการทำงานนะครับ สูงได้นะครับ
ครับก็อยู่กับพี่ชัยนุวัฒน์นะครับที่ขึ้นไปทดลองขับอีกคนนึงครับในส่วนของตรงนี้ครับเพิ่งลงมาหมาดๆเลยลองไปสอบถามกันดูว่ารู้สึกยังไงบ้างเป็นไงบ้างครับพี่
ก็เกียร์หนึ่งก็ได้รอบดีนะ แต่ถ้าจ้างลูกน้องขับอ่ะจะไม่วิ่งเกียร์หนึ่งจะวิ่งเกียร์สองเราลองวิ่งเกียร์สองรอบไม่ได้
อืมไม่ได้รอบ
เออมันเพราะพอจะเกียร์ปกติถ้าเรา จ้างลูกน้องอ่ะไม่มีใครวิ่งเกียร์หนึ่งบอกได้เลย
อืม
ลูกน้องอ่ะมันอัดเกียร์สองอยู่แล้วพออัดเกียร์สองเราขับลองเอาเกียร์สองดูเนี่ยถ้าเราเร่งไม่ได้รอบถึงสองพันเนี่ย การปั้นมันจะไม่ได้
มันจะไม่ได้แล้วก็ทำให้ไม่สะอาด
อืมเนี่ยเนี่ย
ก็เพราะฉะนั้นในส่วนของแนะนำให้เป็นเกียร์หนึ่งแทน
นี่คือคือเราก็ต้องเน้นเน้นคนขับเราว่าต้องเป็นเกียร์หนึ่ง
ครับ อืม
อ่าเพราะเพราะลองลองดูแล้วเนี่ยลองด้วยมือเลย
แล้ว ครับ
ไม่ได้โอเค
อืมแล้วหลังหลังจากที่ในส่วนของลองทดลองไปแล้วเนี่ยครับเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีนะ เพราะว่ารอบความความเอี่ยมความอะไรมันใช้ได้อยู่
แล้วความปลอดภัยล่ะครับเป็นไงโดนอ้อยบาดบ้างไหม
อืม ไม่ไม่ไม่โดนนะเพราะว่า
โดนต่อต่อยไหมนะไม่มีไม่มีไม่มีนะครับก็นี่คือในส่วนของทดลองขับนะครับกับพี่คนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวยังไงครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแนะนำกันไปเลยครับเครื่องสางใบนะครับของเราดีแน่นอนครับสางใบสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับ
<laughs> ไม่มีไม่มี อืมโอเค